ป้าเดี๋ยวยาดองบ่เนี่ย ของแท้เลยบ่ ของแท้เลยบ่เนี่ย
โอ้ โตสิเอาเด้อวะ
บ่เฮาบ่ได้
อันนะขนมของแท้บ่แม่นของแท้แต่
ได้ได้แต่กินนมนอนได้อยู่
อันนะ กินแต่ของหวานๆนั่น
ได้แต่นมนอน
เขากินข้าวเฮ้ยเขากินข้าว้
บ่ โอ เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
กินข้าวเถอะ
แซ่บคือเก่าเบิ่งผม
ข้าวเถอะ
เบิ่งอาหารนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีแต่คนหล่อๆนั่งกินข้าวกันเลยพวก
โอ้เรากินเหล้าหลายเลยโอ้มื้อนี้
มีแต่หน้าตาหล่อๆมาได้เนี่ย
โอ้คนบ่ได้สู่กินเหล้าบ่ นหันพอเฒ่านวลให้
โอ้มีแต่คนโสดลูกติดเนาะ
ดังให้กินเหล้า
ติดเมียติดพร้อมเลย
มีแต่โสดลูกติดเด้อรุ่นนี้เด้อ กันห่างจากเมียแล้วก็ลอยเด้อเด้อพวกนี้ได้
เอาเดี๋ยวเป็นยังไงนี่อยู่คน
บ่ได้เด้อพวกนี้นะเพ้อบ่ได้เด้อ
เออ
มาเด้อแซ่บนำกันพี่น้อง โอ้ย สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเขาผูกแขน เจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้อง
ก่อนนะประการจาราจาให้มาสามือนี้วันนั้นนี้
ผูกแขน เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่งกะ
เด็กหมอสาวเท่าเอาของเบาคนประวันมาตั้งต่อหน้าอีลืมคำกับทั้งเอาทั้งนายทั้งยิงไส้และลุงข่าว
เอากันใหม่พี่น้อง
ทั้งผู้บ่าวและผู้สาวลุงอาและพ่อแม่เฒ่าแก่และอาญาพ่อบ้านมานังทายอผ้าถวายหมอขอปกขึ้นอือหล่นวันนี้ลือที่ มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันสอบงามยิ่งย้อยมาคนเดือนสุมุนเกเก่าออกไม่แน่เต้า ออกไม่แน่นออกไม่แน่เต้าสามคำพอดีมีเอาทั้งหลายมานั่งด่ากับเป่าไฟมีสุขวันและดอกไม้เทียนสุไทยบูชา มีข้าวแดงงาหอมโอมข้าวต้มเต็มตีนการข้าวปาดเต็มตีนขันมีหมูมันและต้มไก่ตีข้าวใหญ่เนียนพา พวงมาลาหอมพวงเฮาเราจอแก้วใส่ปากขวัญส่วนกันมามวนเต้าข้าวต้มกล้วยและไม้สีมีทั้งไข่เนื้อดีเก็บกอด พายอดไทยพุทธยานลงมาที่เมืองภาควัดเพียงหน้าทับถือคุณสีคนทันตนสีสันนามเจ้าพาทานันมีองค์พลาสะอาด ปาสิปะพรบวรวิริสิอานิมิเตโสไสยตุภวังสยามังคลังนังเน
แม่น
ปรากฏเข้าพันปีสมฤทธิไสยโศกประกอบโยเป็นมิ่งแม่ขวัญทั้งขบวนบูหันแต่งไว้ขันดอกไม้โยกขึ้นเพียงตาขันขึ้นมา หลวงตาเจ้าโคตรของแก้โกดเงินเขาลูกสะพุกเพิ่นขาดกะหลายลูกสะไปเพิ่นขาดมามากบ่ยากแต่ดีคุณไม่มีพ่อนาเมเบื้องว่าผู้เจ้าหูแล้วตกแต่งคุณเป๊กเป๊กกะหับลูกแก้วคุณแม่นแล้วจึงยอมา ว่ามายื้อขวัญเอ้ย ให้เจ้ามานั่งรองให้เอามากองคนเดียวกินตัวปีให้เจ้าห่างเกี่ยวมาปีให้เจ้าใกล้ขึ้นมาได้ต้องเบา เดินเอาขวัญเจงเจ้าให้มานะเขาอยู่หงแน่นอนสัตตโลธรรมาวัฏันติสี่ประการคืออายุวันนา สุขาภวะภวะอันวันนาอติกยะภวะอันวันหกอติกยะภวะอันวันเจ็ดสิริสมา อาสาสะกันดา
หน้าตามันคือกล้อง หน้าตามันเข้ากล้อง
การอยู่การเดิน
สูตรขวัญสูตรขวัญ แล้วแล้วสูตรขวัญพี่น้องไม่ได้ผูกแขนบัดนี้
นี่แหละ ถ่ายในข้างนอก ให้ผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ ใหญ่กว่าเพิ่นบ่
มาให้นะ อ่ากำลังผูกแขนพี่น้อง เจ้าบ่าวเจ้าสาว เมียเมียก็น้อยเนาะ เมียก็น้อย โคตรน้อยเลย
ฮะ จับตัวได้ผล จับจับคนน้องไม่ต้อง จับไป
พาไปยืนไกลหัวไกล
เป็นบาง ตั้งนั้นเป็นยังไงกันเลยครับเนี่ย เออให้แพงกันได้เลย ปวดที่นี่ มือได้บ่าไม่ได้เจ้า เออสิไปมาไปใจมา บอกลูกบอกเมียได้ไปไปไป เนาะ ที่ไหน เมื่อไหร่มานี่เป็นผัวเมียกันเนี่ย
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้า ผู้หญิงอายุเท่าไหร่เหรอผู้หญิง อายุจักปีกันเลยเนาะ ว่าผู้หญิงจักจักปี เนาะน้อยเลย เออวินมันยังยังใหญ่เลยวินคนตั้งตัวใหญ่เนาะคนใหญ่บัดเมียคนน้อยวันนี้ เมียคนน้อย อืม ตี ปาร์ตี้มันงามได้ปาร์ตี้เนาะโอ้หน้าบักใหญ่นึง โอ้ โอ้ย ผูกแขน อืม ยอดพี่น้อง ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง ผูกแขนเจ้าสาวคนน้อยๆหน้าตาคล้ายกันนะ ขอมา มา จับให้นะจับนะจับท้ายนะ
จับถ่ายกล้องบ่
จับแน่นๆต้องมีเสียง
เอ อเว้ยหับประกันแล้วนะ
ครับป่ะ
โอ้ครับครับ
สุดยอดเนาะ
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยวันนี้พี่น้องวัยรุ่นโหสังคุณคือวัยรุ่น ผูกแขน มาเคาะ บอกเขาคอไว้ซื้อยังไม่ได้แต่งเลยเนาะคอไว้ซื้อเนาะ อันนี้คอไว้ซื้อเนาะ คอไปซื้อเนาะยังบ่ฮู้ปีแต่งจะปีใดมันบ่ คนคอไว้ซื้อเนาะ ผู้หญิงน้อยเลยผู้หญิงค่ะบ่ช่วงที่ใหญ่ จะคนขนาดเนาะ บ่ เบิ่งจะบ่ช่วงที่ใหญ่ผู้หญิงค่ะวิน แนวน้อย <laughs> แนวน้อยน้อยเลย พ่อแม่เขาไม่ได้พูด พูดแต่ลูกเขา เปิดได้แล้วเนี่ยเขาเปิดแล้ว แล้วเขาเปิดแล้วโผล่ผู้สาวเป็นใช่ป่ะ ผู้สาวบ้าน น่าจะอยู่บ้านโนนหังเนาะ มีส้นโสดเลยพี่น้องเด้อ ผู้คำก็
พอแล้ว
อืม โสดรุ่นโสดพี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่น สาวสาว เละบ่ บ่บ่จะบ่จะทางถามบ่
ฮะ
ถามในท่าน วินจะไปเราวินนะเจ้าบ่าวเขาจะไปแล้ว
สิบ ธรรมดานี่สิบเจ็ดปีแล้วเนี่ย
ฮะ สิบเจ็ดแล้วบ่
แม่สิบเจ็ด
ผู้สาวเด้อผู้สาวเด้อ
แปดแล้ว
ผู้สาวสิบห้า บ่แม่นสิบสองบ่
บอกเลยโอ้ย
<laughs> ขึ้นหน่อยแต่
โอ้ย
นึกว่าสิบสองปีใช่สิบเจ็ดว่า
บ่าวเอ้ยเจ้ากระชาวาเห็นเขาคนน้อย
ขึ้นหน่อยแต่เบิ่งจะเนาะ
น้อยก็หลายอายุเด้ใช่
บ่ขึ้นหน่อยนะ
หลายปี
คนบ่เบิ่งสิบ่ช่องที่ใหญ่เนาะคนเนาะ
มันก็ใหญ่กว่าอีบาโน
บ่เบิ่งจะคนก็บ่ช่องที่ใหญ่ จะบ่น้อยแบบซี่เลยก็บ่จัก
น้อยก็ยามัน
ใหญ่บ่
น้อยแล้วมันจะบ่เบืองเผื่อแพ้
อืม
ใหญ่หลายเบืองผ่าแพ้เด้
แม่นๆ
เอาความสูงกับเบืองสิ้น อันนี้มันมันบ่เบืองอีกเด้
บ่เปลืองเนี่ยบ่
เออ
ลอยๆๆ
ก็ว่าเลยค่ะ
โอ้ย อืม ปลาไม่ได้ครบแม่ใหญ่ เป็นอะไรแม่ใหญ่
โอ้ยเป็นยังไง
หันมาพี่ดู คือบ่เคยเห็นหน้าดนโอ้งามกว่าเก่า <laughs> ไม่ใหญ่นี่ ไม่ใหญ่ เจ้าเข้ากล้องไปงามงามไม่ใหญ่ จะเบิ่งว่าเนาะ เบิ่งอ่ะ
นี่
<laughs> ไม่ใหญ่บ่เชื่อก็เองนะไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ บ่ได้เห็นดนแล้วก็งามคือเก่า เนาะแม่ใหญ่ เป็นอะไรใหญ่ได้ลูกไผ่แล้วเป็นอะไร ดีใจว่าได้ลูกไผ่นะ เนาะ คือบ่มาชวนในชั่วโมงเนี่ยเป็นไรคือบ่มา
มันไปบ่ได้เห็นหน้าไปใส่ก็ไม่ไปตะกี้นอนอยู่กระบอก
จักเดือนได้ที่ไปบ่ได้นี่
นอนอยู่กระบอกเก้าเดือน
โอ้ยย้อนมาเจ้าบ่มาพี่ไปบ่ได้เจ้าเอามาพี่เจ้าเที่ยวชวนมาใหม่คอยมันก็แข็งแห้งแล้วว่า เขาเจ้าบ่ย่างไปใส่มันก็แบบนี้แหละ
มันไปบ่ได้อย่าลูก
มา อืม
จับกันไหนผม จับแล้ว
นี่เลย อ่าจ้ะ เอาเดี๋ยว อืม
กูก็ผูกแขนเอากูนี่ก็
ฮะ
ผูกแขนเอากูนี่กว่ามึง
โปรแกรมไป
ผูกแขนกูนี่
เอาเปลี่ยนเงินก่อนเปลี่ยนเงินก่อน
มาค่ะมา
บัง เจ้าบ่าวเจ้าสาว ผู้บ่าวตัวบักใหญ่เนาะ
เอาพ่อพ่อพ่อ มาถ่ายเลยที่ถ่ายให้นี่ ได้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 
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาขอใหม่ๆพี่น้อง เท่าไร ค่าสินสอดเท่าไรเนาะค่าสินสอดนี่ยังไม่ได้ถามพ่อแม่เพิ่น บ่ฮู้ว่าค่าสินสอดเท่าไรเนาะ ขอแล้วแต่ยังบ่แต่งพี่น้อง
โอเค
มืดแล้ว เรียบร้อย เขามันบ่มีไฟเนาะมันมืด มันอยากมืด
ยายเข้าบ่ยาย
มันอยากมืด
ยายเข้าบ่
เมียตัวนี้ เมียน้อยๆ อืมโอ้ใหญ่ บ่ชมกันแล้วเนาะ เออ บางคนก็บ่ชงที่ใหญ่เนาะผู้หญิงหั่นน่ะจะว่า บ่ชงที่ใหญ่บางคนน่ะคนแบบแนวขะแยหั่นน่ะ บ่ชงที่ใหญ่ แต่ก็จ้อยแห่งได้ลูกแห่งน้อยซ้ำ <laughs> เนาะ เฮ้ย ทำค่าสินสอดเพิ่นเท่าใดก็ ค่าสินสอดทำนะ
แปดสิบล้าน
แปดสิบล้าน เบิ่งวินวันนี้ก่อน ถามนะ แปดสิบล้านบ่ คำสองบาท มาแต่งเพิ่นว่า เท่าเท่าใดเลย อืมพอ แปดสิบล้านพี่น้องตอนนี้เพิ่นจะเปิดโตแล้วเนาะบัดนี้ก็ เพิ่นสิเปิดโตแล้วแปดสิบล้านคำซองบาท โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอด น่าจะทอกไปแล้วประมาณ สิบล้าน ประมาณนี้พี่น้อง อืมสาวโสดพี่น้อง โอ้สาวโสดโอ้ โอ้มีแต่คนหล่อๆมีแต่คนหน้าตาดีหมดพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้อง โอ้ คนเข้ากองก็งามหมดทุกคนเนาะ บ้า
เอ้ยจะว่าอุ้มผูกคอตายอยู่
งามเลยเนาะ บ่ มีแต่คนงามๆเนาะ สุดยอดสุดยอดเลย มางามเนาะ เบิ่งดูเข้ากองงามนะฮะ เบิ่งแล้วฮะ งามป่ะ
งามอีหลี
งามเลยเราเข้ากองเนาะ ขนาดมืดมืดนี่นะ
ละชุ่มเขาละชุ่ม
ตั้งงามมาลิเจ้าเข้ากองฮะ
เราซูมเลยมันบอกงามนะซูมมันบอกงาม
สุดยอด บ่
บางทีจะใจกูผู้ชายผิดมันหนังเงา
นี่ก็รอเลยป่ะฮะ ปอตัว
ว้าวอ่ะก็จะผูกคอตายอยู่
สุดยอดสุดยอด
เปลี่ยนไปแล้ว เปิดกล้องหน้า เมื่อกี้จะถ่ายนะ แล้วก็จะซูมเขาถัง
งามคือก็ไอโฟนนี่
เออ ซูมดาวได้ อ่าวันนี้ก็จบคลิปสำนีพี่น้อง